สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 22 มกราคม ปี 2026 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราไปเริ่มที่ผลฟุตบอลไทยลีกคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะพีทีประจวบ FC ไป 3-2 ขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดในเวลา 90 นาที 1-1 ต่อเวลาพิเศษก็เสมอกันไป 2-2 ก็ต้องมาดวลจุดโทษหาผู้ชนะ ซึ่งก็เป็นขอนแก่นที่ยิงแม่นยำกว่านะครับ เอาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป 4-3 และอีกคู่ก็เป็นเมืองทองยูไนเต็ดที่แพ้กับ BG ปทุมยูไนเต็ดไป 0-2 นะครับ เราไปดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 7 กาลาตาสลายเสมอกับแอตเลติโกมาดริดไป 1-1 คาราบักเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 3-2 นิวคาสเซิลเอาชนะ PSV ไอนด์โฮเฟน 3-0 สลาเวียปรากแพ้กับบาร์เซโลนา 2-4 ยูเวนตุสเอาชนะเบนฟิก้า 2-0 เชลซีเอาชนะปาฟอส 1-0 บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะยูนิยงแซงกิรุส 2-0 อาตาลันตาแพ้กับแอตเลติกบิลเบาไป 2-3 และโอลิมปิกมาร์เซยก็แพ้กับลิเวอร์พูลไป 0-3 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอาร์เซนอลมีอยู่ 21 คะแนน ที่ 2 เป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ 18 คะแนน ที่ 3 เป็นเรอัลมาดริด และที่ 4 ลิเวอร์พูลก็มีอยู่ทีมละ 15 คะแนน ที่ 5 เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอยู่ 14 คะแนน ที่ 6 เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมง ที่ 7 นิวคาสเซิล ที่ 8 เชลซี ที่ 9 บาร์เซโลนา ที่ 10 สปอร์ติ้งลิสบอน ที่ 11 แมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่ 12 แอตเลติโกมาดริด และที่ 13 อาตาลันตาก็มีทีมละ 13 คะแนน ที่ 14 อินเตอร์มิลาน และที่ 15 ยูเวนตุสก็มีอยู่ทีมละ 12 คะแนน ที่ 16 เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่ 11 คะแนน ที่ 17 เป็นกาลาตาสลาย และที่ 18 คาราบักก็มีอยู่ทีมละ 10 คะแนน ที่ 19 เป็นโอลิมปิกมาร์เซย ที่ 20 ไบเออร์เลเวอร์คูเซน และที่ 21 โมนาโกก็มีอยู่ทีมละ 9 คะแนน ที่ 22 เป็น PSV ไอนด์โฮเฟน ที่ 23 แอตเลติกบิลเบา ที่ 24 โอลิมเปียกอส ที่ 25 นาโปลี และที่ 26 โคเปนเฮเกนก็มีอยู่ทีมละ 8 คะแนน ที่ 27 เป็นคลับบรูซมีอยู่ 7 คะแนน ที่ 28 โบโดกลิม ที่ 29 เบนฟิก้า ที่ 30 ปาฟอส ที่ 31 ยูนิองแซงกิรุส และที่ 32 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็มีอยู่ทีมละ 6 คะแนน ที่ 33 เป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีอยู่ 4 คะแนน ที่ 34 เป็นสลาเวียปรากมีอยู่ 3 คะแนน ที่ 35 เป็นบียาร์เรอัล และอันดับที่ 36 เป็นไครัตอัลมาตีก็มีอยู่ทีมละ 1 คะแนนนะครับ ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 28 เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 1-0 วัตฟอร์ดเสมอกับพอร์ตสมัธ 1-1 และสโต๊กซิตี้ก็แพ้กับมิดเดิลสโบรไป 1-2 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นโคเวนทรีมีอยู่ 58 คะแนน ที่ 2 เป็นมิดเดิลสโบรมีอยู่ 52 คะแนน ที่ 3 เป็นอิปสวิชทาวน์มีอยู่ 50 คะแนน และที่ 4 เป็นฮัลล์ซิตี้ก็มีอยู่ 47 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 22 เป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์มีอยู่ 28 คะแนน ที่ 23 เป็นออกฟอร์ดยูไนเต็ดมีอยู่ 24 คะแนน และที่ 24 เป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ตอนนี้ก็ติดลบอยู่ที่ 7 คะแนนนะครับ ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 16 อาร์เซอักมาเสมอกับเอ็กเซลซิเออร์ไป 1-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้อาร์เซอักมาอยู่ที่ 7 มีอยู่ 29 คะแนน ส่วนเอ็กเซลซิเออร์อยู่ที่ 14 ก็มีอยู่ 21 คะแนน และผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 17 อัลอักดุกเสมอกับอัลลิดยา2-2 ดามัก FC แพ้กับอัลนาเซอร์ 1-2 และอัลอีติฟักก็เสมอกับนีออม SC ไป 0-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอัลฮิลาลมีอยู่ 41 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลนาเซอร์มีอยู่ 37 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลอาลีมีอยู่ 37 คะแนน ที่ 4 เป็นอัลทาวอนมีอยู่ 34 คะแนน และที่ 5 เป็นอัลคาดิซียาก็มีอยู่ 33 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นอัลลิยาดมีอยู่ 10 คะแนน ที่ 17 เป็นอัลอักตุกมีอยู่ 9 คะแนน และที่ 18 เป็นอัลนัดมาก็มีอยู่ 4 คะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ